บทสาธยาย เรื่อง อานันทสูตร นิโรธ คือการดับลงแห่งสิ่งปรุงแต่งทั้งปวง ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ขันธสังยุต มูลปัณณาสก อนิจจวรรค เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัตธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ เราได้เดินทางมาถึงพระสูตรสุดท้ายแห่งอนิจจวรรค พระสูตรนี้คืออานันทสูตร นี่คือบทธรรมที่เป็นบทสรุปสุดท้ายแห่งวรรคนี้อย่างแท้จริง เป็นพระสูตรที่เริ่มต้นด้วยคำถาม และจบลงด้วยคำตอบที่นำไปสู่ความเข้าใจ อันแจ่มแจ้งในเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา คือ หลังจากที่เราได้ศึกษาถึงความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความเป็นอนัตตาของขันธ์ห้าทั้งปวงมาแล้ว ท่านพระอานนท์ผู้เป็นพุทธอุปถาก และเป็นเอตทัคคะในทางพหูสูตร ก็ได้ทูลถามคำถามที่สำคัญที่สุดขึ้นมาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่ตรัสว่า นิโรธ นิโรธนั้น คำว่า นิโรธ หมายถึงความดับของอะไรกันแน่พระเจ้าข้า คำถามนี้คือคำถามที่นำไปสู่คำตอบ อันเป็นที่สิ้นสุดแห่งการเดินทางในสังสารวัฏ เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน ชื่อพระสูตรนี้คือ อานันทสูตร ซึ่งตั้งตามชื่อของท่านผู้ทูลถาม หัวใจสำคัญคือการนิยามความหมายของคำว่า นิโรธ ซึ่งนิโรธในที่นี้ก็คือนิโรธสัจความจริงอันประเสริฐว่าด้วยความดับทุกข์ในอริยสัจสี่นั่นเอง และคำตอบของพระผู้มีพระภาค ก็ได้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า นิโรธไม่ได้หมายถึงการดับศูนย์ของตัวตน แต่หมายถึงการดับลงแห่งขันธ์ห้า อันเป็นสังขารธรรมที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาตามเหตุปัจจัย เรื่องราวในพระสูตรนี้คือการไขความเรื่องความดับทุกข์ ณ พระเชตวันมหาวิหาร ท่านพระอานนท์ได้เข้าไปทูลถามพระผู้มีพระภาคถึงความหมายของคำว่า นิโรธ พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสตอบด้วยการอธิบายคุณสมบัติของขันธ์ห้าอย่างละเอียดและสมบูรณ์ที่สุด ดูกรออานนท์ รูปนั้นแหล เป็นของไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น สังขตัง เป็นสิ่งที่อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น ปฏิจจสมุปปันนัง มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา ขยะธัมมัง มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา วยธัมมัง มีความจางคลายไปเป็นธรรมดา วิราคะธัมมัง และมีความดับไปเป็นธรรมดา นิโรธธัมมัง ดูกรออานนท์ ความดับไปแห่งรูปนั้นแล ที่เราเรียกว่า นิโรธ จากนั้นพระองค์ก็ได้ทรงแสดง ด้วยลักษณะเดียวกันนี้กับขันธ์ที่เหลือ คือ เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ และทรงสรุปในตอนท้ายว่า ดูกรออานนท์ ความดับไป แห่งธรรมเหล่านี้แล ที่เราเรียกว่า นิโรธ พระอรรถกถาจารย์ได้ให้ข้อสังเกตไว้ว่า พระสูตรนี้เป็นปุจฉาวสิกัง คือเป็นพระสูตรที่เกิดขึ้นจากการทูลถาม ส่วนพระสูตรอื่นๆ ในวรรคนี้เป็นการที่พระพุทธองค์ทรงแสดงขึ้นเองตามอัธยาศัยของผู้ฟัง คำคุณศัพท์ที่คุณพรรณนาถึงขันธ์ห้าทั้งเจ็ดคำนี้ คือบทสรุปที่รวบรวมเอาหลักธรรมสำคัญทั้งหมดที่ได้ศึกษามาในวรรคนี้ เข้าไว้ด้วยกัน คือทั้งเรื่องไตรลักษณ์และเรื่องปฏิจจสมุปบาท หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง นิพพาน คือความดับของขันธ์ พระสูตรนี้ได้ตอบคำถามที่หลายคนสงสัยว่า นิพพานคืออะไร ได้อย่างชัดเจนที่สุด นิพพานไม่ใช่ดินแดน ไม่ใช่ภพภูมิ แต่คือ สภาวะที่ขันธ์ห้า อันเป็นสังขารธรรม ได้ดับลงอย่างสิ้นเชิง ไม่มีเหลือ เมื่อไม่มีขันธ์ก็ไม่มีทุกข์ สภาวะนั้นจึงเรียกว่า ความดับทุกข์ สอง สิ่งที่ดับคือสิ่งที่เกิดขึ้น พระพุทธองค์ทรงย้ำว่า สิ่งที่เรียกว่า นิโรธ คือความดับของสิ่งที่เกิดขึ้น ปฏิจจสมุปปันนัง ดังนั้นสิ่งที่ไม่เคยเกิด ก็ย่อมไม่ดับ พระนิพพานเป็นสภาวะที่ไม่เกิด จึงไม่ดับเป็นอมตะธรรม ความเข้าใจผิดว่า การนิพพานคือการดับสูญของตัวตน จึงเป็นความเห็นผิดที่เรียกว่า อุจเฉททิฏฐิ ที่ถูกต้องคือ มันคือการดับลงของสิ่งที่ปรุงแต่ง ซึ่งไม่ใช่ตัวตนมาตั้งแต่แรกแล้ว สาม บทสรุปแห่งอนิจจวรรค พระสูตรนี้คือบทสรุปที่สมบูรณ์ของอนิจจวรรค วรรคนี้ได้เริ่มต้นด้วยการชี้ให้เห็นว่า ขันธ์ห้าไม่เที่ยง ดำเนินไปด้วยการชี้ให้เห็นว่า ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ และนำไปสู่การชี้ให้เห็นว่า ขันธ์ห้าเป็นอนัตตา จากนั้นได้ขยายความไปถึงเหตุปัจจัย ของขันธ์ห้าว่า ก็ล้วนแต่ตกอยู่ในไตรลักษณ์เช่นเดียวกัน และสุดท้ายก็ได้มาจบลงที่การชี้ให้เห็นว่า เป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติทั้งหมดนี้ก็คือนิโรธ คือการดับลงของขันธ์ห้าอันเป็นสังขารธรรม ที่ถูกปรุงแต่งและมีแต่ความไม่เที่ยงนี่เอง ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร